สวัสดีจ้า ป้านกเด้อจ้าเด้อ วันนี้มาเจอกันกับป้านกอีกแล้วจ้า ป้านกเอาลูกชายแล้วก็น้องสาวมาเนาะ มาเก็บบลูเบอร์รี่อะจ้ะ นี่ ป่าบลูเบอร์รี่ที่ป้านกเก็บกันเนาะ เมืองนี่ก็จะเป็นเมืองใกล้ๆ กับเมืองที่แม่ขวัญอยู่อะจ้ะ ก็ป่ามันจะเยอะเนาะ ก็บลูเบอร์รี่มันก็จะเยอะ ก็เลยต้องมาหาเก็บแถวนี้จ้ะ ก็มัวแต่วุ่นวายเรื่องที่อยู่เนาะ แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างจ้ะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปสักทีเนาะ แล้วก็ไปเก็บบลูเบอร์รี่ได้ 2-3 วันแล้วจ้ะ วันนี้ก็มาอีกเนาะ แต่เช้า วันนี้ป้านกก็เลยจะเริ่มทำคลิปให้ทุกๆ คนดูเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยจ้ะ จะเป็นสภาพป่าเนาะ แต่ว่าไอ้ส่วนมากเขาจะตัดเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าปีนี้ราคาไม้ดีจ้ะ เขาก็เลยตัดไปขายกันเนาะ นี่เดี๋ยวป้านกจะถ่ายดูเด้อจ้ะเด้อ ปกติมันจะเป็นป่าสนแบบนั้นนะจ้ะ นะ เป็นป่าสนเนาะแบบนี้ เนี่ย แล้วทีนี้เขาจะตัดขาย เขาส่งออกอเมริกาจ้ะ เพราะว่าอเมริกาขาดแคลนป่าเนาะ ไอ้ขาดแคลนไม้อะจ้ะ ก็เลยเนี่ย มันจะเป็นเขาหัวโล้นๆ ก็มีบลูเบอร์รี่จ้ะ แต่ว่ามันจะไม่มีทุกป่าเนาะ เพราะว่าเหมือนมันแล้งๆ ด้วยจ้ะ แถวนี้เนาะ เดี๋ยวป้านกจะถ่ายดูเรื่อยๆ เด้อจ้ะเด้อ จะบอกเล่าไปเรื่อยๆ เนาะ เดี๋ยวป้านกเห็นเห็ดนี่นะ เห็ดผึ้งดอกเพอเวอร์จ้ะ มันมาขึ้นตรงนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้ นี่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  ดอกใหญ่นะ นี่ ดอกใหญ่ใหญ่เกินแกงแล้วจ้ะ แต่ว่านู่นน่ะดอกน้อย แล้วป้านกเอาให้ดู นี่ ดอกน้อยมันจ้ะ สิ อุ้ย ได้ได้ได้ เห็ดก็ไม่รู้ว่ามีไหม ช่วงนี้ป้านกไม่ได้เข้าไปดูเห็ดเลย นี่ ดอกเห็ดผึ้ง ดอกงามจ้ะ ดอกอ่อน เห็ดเหลืองก็มีจ้ะ แต่ว่าแบบ เราต้องเข้าไปหาในป่าเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ป้านกก็เน้นนี่จ้ะ เก็บบลูเบอร์รี่กันเนาะ ป่านี่ดกดกจ้ะ แล้วก็ลูกใหญ่ เนี่ยป้านกจะให้ดูลูกบลูเบอร์รี่เด้อ น่ะ หน่วยยังใหญ่จ้ะ แบบเนี้ยเก็บได้เร็ว เดี๋ยวป้านกจะให้ดู เนี่ย หน่วยยังใหญ่จ้ะ ป้านกจะให้ดูความดกของบลูเบอร์รี่เนาะ เนี่ยจ้ะ บลูเบอร์รี่ ดกดก พี่น้องเอ๋ย น่ะ ดกจนกิ่งจะหักจ้ะ เนาะ เนี่ย ดำปี้เต็มเลย แบบเนี้ยเก็บได้เร็วจ้ะ เก็บได้เร็วมากๆ แป๊บเดียวเต็มถังเนาะจ้ะเนาะ นี่ ป้านกขายโลละ 15 โครนจ้ะ 15 โครนเนาะ นี่นะ ดูเด้อ นี่นี่นี่ นะ เยอะมากๆจ้ะแล้วก็ lingonberry ก็เยอะป่านี่ มีทั้งสองอย่างเนาะเนี่ย อันนี้ lingonberry เด้อจ้ะเด้อนี่อยู่ใกล้กันเนาะนี่ อันนี้มันยังไม่สุกจ้ะมันจะเริ่มสุกแล้ว แต่เดี๋ยวเขาก็จะรับซื้อเหมือนกันเนาะก็จะเก็บทั้งสองอย่างอะจ้ะแต่ว่าตอนนี้ก็เอาบลูเบอร์รี่ก่อนเนาะ จ้ะ ป้านกเก็บบลูเบอร์รี่เนาะ ได้ถังที่3แล้วจ้ะ ตอนนี้ก็ประมาณเก็บมาประมาณชั่วโมงกว่าๆเนาะ ถังนึงก็ประมาณ5 กิโลจ้ะ เนาะ นี่แต่ว่าป้านกเห็นเห็ดผึ่งฮะ นี่นะโอ้ยดอกอ้วนดอกงาม อยู่กับป่าบลูเบอร์รี่เลยป้านกจะเงียดเลยเด้อ นี่ นั่น ป่าเห็ดผึ่งงาม พี่น้องทั่วนี่ดอกมัน นี่ดูมือป้านก เก็บบลูเบอร์รี่เนาะ <laughs> เดี๋ยว นี่นะ เก็บบลูเบอร์รี่จ้ะ ป่าบลูเบอร์รี่เนาะ เดี๋ยวป้านกก็จะเก็บต่ออีกเรื่อยๆเนาะแต่ว่าวันนี้ฝนจะตกจ้ะ บ่ายๆเดี๋ยวยังไงป้านกก็ จะถ่ายดูด้วยจ้ะเด้อ นี่จ้ะ กำลังมาขายบลูเบอร์รี่กับเห็ดกันเนาะ ก็ มา ขายทุกๆวันหรือว่าทุกๆ2วันจ้ะ ก็ถ้าแล้วแต่ความ เยอะของบลูเบอร์รี่เนาะแล้วแต่ว่าเราจะเก็บได้น้อยได้มาก ก็วันนี้ก็มาได้ กัน6ลังจ้ะ ก็เอามาขายเนาะ ก็จะมีที่รับซื้อจ้ะเนี่ย เขาจะชั่งเป็นกระบะกระบะละ12 กิโลจ้ะ เราเก็บใส่กระบะมาเนาะ แล้วก็มาชั่งจ้ะ เนี่ย เขาจะ มีคนชั่งให้เจ้าของเขานั่นแหละจ้ะเนี่ย คนนี้เขารับซื้อเนาะ แต่เราต้องขับรถมาเอง แต่ก่อนป้านกสมัยก่อนที่ป้านกเก็บเขาจะมีคนมารับถึงบ้านจ้ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีก็ต้องเอามาส่งเขาก็ร้านเนาะ เนี่ยจ้ะสภาพร้านเขาเนาะ ก็จะมีคนจากหลายๆที่จะ มาส่งเนาะ มาส่งเขาถึงที่อ่ะ พวกป้านกได้6กระบะจ้ะ กับเห็ด กระบะนึง เขากำลังจะคิดเงินให้เนาะ เนี่ยจ้ะบรรยากาศถ่ายบรรยากาศมาให้ดูจ้ะ จ้ะ บลูเบอร์รี่84 กิโลเนาะ1,344แล้วก็เห็ด5 โล 3ได้636รวมกันเป็น1,980แต่ว่าเขาให้ทิปมาอีก20เป็น2,000เนาะ2,000โครนจ้ะวันนี้ เนี่ยจ้ะที่ขายกันเนาะ แต่ว่า2วัน พวกป้านกเก็บ2วันจ้ะ <laughs> ไปกำลังจะขับรถกลับบ้าน
3-4 ชั่วโมง
เก็บวันละ3-4 ชั่วโมงกันจ้ะได้ เนาะ 2 วัน วันละสามตะกร้าจ้ะ สามกระบะ นี่กำลังจะกลับบ้านกันเด้อจ้ะเด้อ